สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วกับเมียวฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียวนำโชคนั่นเองค่ะ เราไปดูผลสกอร์คู่ที่เราให้ทีเด็ดเมื่อวานกันก่อนนะคะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับฮัลซิตี้นะคะ จบกันด้วยผลสกอร์0-0นั่นเองค่ะ ส่วนทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการเจอกันระหว่างทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กพบกับบาเยิร์นนั่นเอง ซึ่งนัดนี้นะคะ แข่งที่ถิ่นของซัลซ์บวร์กค่ะ มาดูสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ จากสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะคะบาเยิร์นชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 1 นัดค่ะ ซึ่งในการเจอกันนัดล่าสุดนะคะ จบด้วยการที่บาเยิร์นชนะไปได้ในสกอร์3-1ค่ะ ไปดูต่อ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของซัลซ์บวร์กก่อนนะคะซัลซ์บวร์กนะคะ เก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด 4 นัดแพ้ 1 นัดค่ะ ส่วนสถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดของซัลซ์บวร์กนะคะ สามารถเก็บชัยชนะมาได้ 4 นัดแพ้ 1 นัดเหมือนกันค่ะ ส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการ บาเยิร์นสามารถเก็บชนะมาได้แค่ 3 นัดแพ้ 2 นัดค่ะ ส่วนสถิติในการไปเยือน 5 นัดล่าสุดของบาเยิร์นนะคะ บาเยิร์นนะคะสามารถเก็บชนะมาได้ 4 นัดแพ้ 1 นัดค่ะ ราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างซัลซ์บวร์กนะคะ เปิดราคาต่อ 1 ลูกกับลูกควบลูกครึ่งนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ 2 ทีมนี้แล้วนะคะเดี๋ยวลองดูการเล่นและขอเอาใจช่วยบาเยิร์นดีกว่าค่ะ เลยขอมั่นใจไว้ที่บาเยิร์นเบิ้ล2 ลูกไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเลือกต่อบาเยิร์นไปที่ 1.5 ลูก มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อย 2 ประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบที่2-0นั่นเองค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมียก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ